คนละฮิวแคท
You need to stop Max von Krieger. He is more dangerous to mankind than Hyperion.
เดี๋ยวมันจะไปโผล่ที่ไม่โผล่บี ก็
Good luck.
ว่าน่าจะโผล่ตรงกลางแถวบีระวังด้วยอาจจะแค่ไปยิงยั่วๆมันแล้วให้มันเดินมาบีก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ A แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามา A แล้วมึงก็เข้าไปเคลียร์
อืม
B เก็ตเข้าใจ
เอกับซี
เข้าใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลูกกระสุนที่ไหนมันตกข้างกูวะ เข้าเข้าใจแผนกูไหมเนี่ยนั่นไงมันมาแล้ว
มามาแล้ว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 
เออ แม่งวิ่งดุ่มๆขึ้นมาเลยวะ
อืม ยิงไม่โดนครับ เพื่อนมันยิงเราจะยิงเราอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้ว มันเข้ามาชาร์จกูละเอาเร็วเร็วโอเคเลย
กำลังกำลังยิงอยู่
Watch out retreat แต่พลรถไม่เป็นคนในนี้นะ
โซเวียต ไอ้เหี้ยแม่งอีเจ็ดห้าแม่งกวนตีนนี่แม่งกูทีมกูหาแคปนายวนรอบรอบอยู่ แคปไม่ได้
กูบอกแล้วบอทเฮียนี่แม่งฉลาดไอ้สัส กลับมากลับเลยกลับมา เดี๋ยวมันวิ่งไล่กูแล้วอะ มันก็เจอสเต็ปจุกมา
รถคนนี้ไม่มีฮิวดีกว่า
อืม
ย่ำแย่ว่ะ
First the shield, now the Blitzträger.
เอาไงพ่อหนุ่มเอาไง
ไม่จุกต่อแล้วเหรอ
เอาไงพ่อหนุ่มเอาไง
อืมสี่ร้อย sniper จากฝ่ายสัตว์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวกู
กูจุกกับมันอยู่
งั้นกูไปเคลียร์ทางนะ
โอเคก็มีตัวอย่างถึงนัด สองนัด
กูเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วเคลียร์ทางก่อนดีไหม
นัด
โอ้โห เด้งไงยัดแม่
แต่เดี๋ยวแล้วไม่วิ่งขี่มาชนกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครขี่ชนมึงวะ
เพื่อนสัตว์เพื่อนอะตาย มึงไม่จูเก่งเท่ากูอย่ามาเล่นแบบนี้เพื่อน มันอันตราย
เออ
Blitzträger's shield is back up.
เอาเลยเอาเลย
บันไซ
กูกับ กูกับมันไอ้เฮ้ย มันว่ามันว่ามันว่าแล้ว ไอสัตว์วัดมันอยู่ข้างใครวะเนี่ย
โอ้โห ข้างหลังกูอีก
Watch out for Hyperion.
ยิงใครวะ
Planting the charge on the generator. Can anyone help?
โอ้ยฮกเป็นยิงกู โอ้ยบอทก็ยิงกูด้วย เขาจะจุกนะ ต้องไปหามึงกันเหรอ
ดูอะไรทุบได้อะ
น้อยเพื่อนเคลียร์นั่นน่ะ
We didn't penetrate their armor.
โอ้ยแม่งยิงไม่โดนเลย
เอาไงเอาไงพ่อหนุ่มเอาไงโอ๊ยยิงหลัง
โอ้ยเหี้ย บอททำไซส์สัตว์เลยอืม
Bring on the next one.
เอาเพื่อนเร็ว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 มึงกับมันสู้กันอยู่เนี่ย
E M P burst. Watch out.
ไอ้สัตว์กดไม่ทัน
We're not effective at the moment.
วาย วาย วาย
This will take some time.
จุดแม่
Help me. We'll do it faster together.
<laughs> ยิงไม่เข้ายิงไม่โดน
วาย
สัตว์
มันแค้นกูจะจัดเลยว่ะมันแค้นกูแบบจะจัดเลยตอนนี้
<laughs>
มันไม่สนหีสนแต่เลยมันจะไล่กูอย่างเดียวเลย <laughs>
ยิงไม่โดน
โอ้ยจะฆ่ากูก็ฆ่าไม่ได้สักทีลำบากไม่หนู
<laughs>
The shield's disabled. This is our opening.
โอ้มันไม่สนหีสนแต่แล้วอ่ะทำไม
กูยิงไม่เข้าด้วย
ตายแล้วมันเกาะมาแตงแล้วเกาะมาแตงแล้ว
เอาละ
ดูดิเฮียมัน แค้นจัดเลย มึงจะตายแล้วสักทีไอ้สัตว์ไม่ตายสักทีไอ้เหี้ยแมงสาบ กูเป็นแมงสาบไอ้สัตว์
โอ้โหติดดีมึงไงไม่โดนกระสุนกู
อ้าวเหี้ยกระสุนกูเหิน มันไม่สนใจอะไรมันเล็งทางกูรอเลยอะ
เขินนะ
Penetration.
นี่ตอนลูกน้องมาแล้วว่ะ
มันมันมันซัมมอนแล้วมันซัมมอนมาแล้ว โอ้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  ตีกูพังตีกูพังโอ้โห
The enemy's armor is damaged.
กูเปิดเทอร์โบแล้วไม่เลยถอยหลัง <laughs> ไอ้เหี้ยตัว ที่ไม่มีซ่อมเหรอ
Can anyone help over here?
เหี้ย
We'll plant the charge faster together.
รอลูกน้องมาให้ รอให้ลูกน้องติดกับกูละ
จี เลิกกูรอบแล้วมันตึงกูตึงมาแล้ว โหย น้องตายวะ ไม่ไหววะ
มันมาหากูอีกแล้ววะออมสิน
เชี่ยไม่มีไม่มีเลือดอะไรเงี้ยไม่คุ้นเลย
Squad, leave the danger zone immediately. We're out of the game right now. Cover us.
มันแค้นกูจัดๆเลยนะดูดิ มันขับเคลื่อนด้วยความแค้นหน่อยหนู
มันกูมาแค่ซีนะ
กูแอบอ่ะ ทำอะไรได้เออแคป A แคป C แคปนี่อะไรก็แคปไป
เดี๋ยวถึงว่าจะว่างั้นก็เถอะแต่ว่าสูทีเราไม่ค่อยยิงมันนะ
กูเนี่ยไม่ได้ยิงใครเลยมันมาไล่แต่กูเนี่ย
Running out of time. Focus on the objective.
ชีวิตมึงขับเคลื่อนด้วยความแค้นไหนหนู แต่เสียใจด้วยนะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก วับวับมันวับ
This will take some time. Prepare to attack from Krieger.
โหลย
เยอะมากเยอะมาก เยอะมากมึงต้องพีชีพแล้ว
แน่นอนโอ้โหยิงสองคันเลยสัตว์
มึงต้องพีชีพแล้วเอาเลย
ไม่ลอย
การเสียสละของมึงจะทำให้เราได้ชัยชนะ
กูไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
จะคนจะจารึกชื่อมึงไว้จริง
อืมโอเค
ไปเว้ย
Attack it now.
ไอสัตว์ไม่มีอีกแล้ว อ้าวไอ้เหี้ย
นี่ไม่วับ
วับวับไปไหนวับมาใกล้ๆวับทำไม
โหถล่มยิงมัน โอ้โห ตีกูพังอีกแล้ว
รอบนี้คงได้ตายของจริงนะใช่ไหมพี่
อืม
Hyperion's ready. Stay vigilant.
ทุกคนจะจดจำชื่อไว้ Q A Z X
เฮ้ยไม่ใครยิงมัน ไอ้เหี้ยแต่ไม่มีใครยิงมันเลยดูที่เลือดมัน
มันอยู่หลังไอ้นี่นี้ เดี๋ยวเคลียร์ลูกมันเคลียร์ลูกมัน ไอ้สัตว์เลือดเลย
Armor is damaged.
ทำไว้ทำไมวะ เออเนี่ยโบนัสโบนัสว่าโบนัส
เออสิบห้าทีแล้ว
แคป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  แคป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 ดิ แคปดิ
ยิงกูพุ่งมาเนี่ย
อ้าวเพื่อนเพื่อนแม่งเกิด
อืม ทีมเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่มีใครยิงมันเลย มากองแตกอ่ะ
กูไปยิงไปอะไรเลยไม่ได้เลยสัตว์มันล็อกกูไว้แค้นกูจัดจะฆ่ากูไว้ในต้นเกมแล้ว
นั่น นั่นแหละไม่ว่าตามจริงมันต้องมีเพื่อนที่เหลือช่วยยิง